สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ชอบเชียร์บอล ประจำวันนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมกับฟุตบอลวินเนอร์ช่อง YouTube วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลก่อนเตะ ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มีบอลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมี บอลบิ๊กแมตช์หลายคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นศึกเอลกลาซิโกบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริดอ่า แล้วก็บิ๊กแมตช์ของเซเรียอาอินเตอร์เจอกับยูเวนตุสเลเวอร์คูเซนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ศึก เอฟ เอ คัพครับของแมนยูเจอกับฟูแล่ม นะ ก็จะมาพูดทั้งหมด สี่ คู่ ส่วนเรื่องของผลบอลเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้วิเคราะห์นะครับ เพราะว่าเกิดอาการป่วยนิดหน่อย นะครับ ก็เลยมาทำคลิปไม่ไหว ก็เลยไม่มีบอล อ่าที่จะมาวิเคราะห์ หรือว่าไม่มีแรงที่จะมีมาวิเคราะห์สดลงในช่อง YouTube นะครับ แต่ว่าผมให้เป็นตัวเน้นไปนะเมื่อคืน ก็ให้ตราหมีนะแอตเลติโกมาดริดไปก็กินเต็มไปนะครับสำหรับในกลุ่ม วี พี นะ ส่วนวันนี้คนที่เข้ามาฟังมาชมก็มีข้อมูลข่าวสารครบถ้วนละเอียดพอสมควรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ถ้ามีเวลานะ ก็อยากให้ฟังจนจบนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เลื่อนนะหรือว่ากอไปดูช่วงสุดท้ายก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะไปเก็บรายละเอียดอีกทีนึงตรงประมาณใกล้จบคลิปเลย นะ ก็ฝากไว้แล้วกัน ส่วนใครที่ตามหากลุ่มนะ วี พี หรือว่ากลุ่มทรรศนะฟุตบอลอยู่ ที่เป็นกลุ่มสามารถทำเงินหรือว่าหาเงินหาทองได้เนี่ย ก็สามารถแอดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปมาเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มไว้สำหรับแจกทัศนคติฟุตบอลตลอดทั้งวันเลยนะครับ ฝากไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันคู่แรกนะครับ วันนี้ผมขอพูดไปในเรื่องของศึกเอลกลาซิโก้ก่อนนะครับ คือของบาร์เซโลนาที่เจอกับเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้เตะที่คัมป์นูนะครับ คือบ้านของบาร์เซโลนา คู่นี้เนี่ยมันเป็นบอลค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ ออกสามหน้าได้ตลอดทุกครั้งที่เจอกันเลยนะครับ ไม่ มันมองไปถึงว่ามันไม่ได้ ขาดกันทั้งสองทีมนะครับ ไม่ได้ขาดกันทั้งสองทีม ซึ่งความโหดเนี่ยผมว่าน่าสู้กันที่แดนกลางมากกว่านะครับ ส่วนกองหน้านี่ถามว่า ใครคมกว่า เราก็ต้องบอกได้ตามตรงว่าคมทั้งสองนะครับ โรเบิร์ตเอวานดอฟสกี้ก็คมอ่ะ คาริมเบนเซม่าก็คม ปีกก็เวนิซิอุสจูเนียร์ก็เล่นดีเลี้ยงบอลกินตัวได้ ของบาร์เซโลนาก็ลาฟินยาเลี้ยงบอลกินตัวได้ อันซูฟาติ กาบี้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีสำหรับแดนหน้า ส่วนแดนกลางเนี่ย ถ้าเก่าๆของบาร์เซโลนาคงจะเป็นสติโอโบสเกตนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นของมาดริดก็คงจะหนีใครไปไม่ได้นอกจากลูก้าโมดริชก็โทนี่โครสนะครับ พวกนี้เราก็รู้จักกันอยู่แล้ว การเล่นบอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น box to box นะครับ หรือว่าบอลเท้าสู่เท้า ทั้งสองทีมเลย ออกไปทางของตีกีตากานะครับ ของอ่าสเปนเขา ก็จะเป็นบอลค่อนข้างที่น่าสนใจแหละสำหรับคนนักลงทุนหรือว่าเป็นทั้งคนแฟนบอล เรอัลมาดริดหรือว่าจะเป็นแฟนบอลบาร์ซ่าก็อยากจะดูคู่นี้แน่นอนแต่ที่สำคัญนะครับเตะดึกพอสมควรเนาะเตะตีสามของบ้านเราเลย ถ้าไม่มีเวลาหรือพรุ่งนี้ไม่ใช่วันหยุดเนี่ยผมว่าก็จะดูได้ลำบากนะถ้าตื่นไปทำงานแต่ถ้าใครมีเวลาอะไรก็ผมว่าถ้าได้ดูก็จะมีความสุขแน่สำหรับคู่นี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู อ่า อ่า head to head หรือว่าเป็นพวกตารางข้อมูลนั้นก่อนนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเตะทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดบอลลีกนะครับรวมนะชนะไป ยี่สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ สอง เท่านั้นเองได้ สี่สิบเจ็ด ประตูเสียแค่ แปด ซึ่งเป็นสโมสรที่เสียน้อยมากนะครับเสียแค่ แปด ลูกเอง แล้วก็อยู่อันดับหนึ่งของตารางด้วย นะครับส่วนเกมเย้าเนี่ยหมายถึงว่าเกมในบ้านนะนะของบาร์ซ่านี่เตะไป สิบสอง นัดชนะไปถึง สิบ เสมอ สอง แพ้ไม่มีได้ ยี่สิบห้า ลูกเสียแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองนะครับโอ้โหถือว่าหลังนี่แม่งเหนียวมากนะครับ เหนียวมากนะแล้วก็อยู่อันดับหนึ่งส่วนของเรอัลมาดริดทีมเยือน ยี่สิบห้า นัดเช่นกันครับแต่ชนะไปแค่ สิบเจ็ด เสมอถึง ห้า แพ้ถึง สาม ได้ ห้าสิบ ลูก เสีย สิบเก้า ได้เยอะกว่าแต่เสียเยอะกว่านะช่วงหลัง กองหลังของ เรอัลมาดริดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เสียประตูค่อนข้างบ่อยนะก็เสียเยอะเสีย สิบเก้า ประตูส่วนของบาร์ซ่าเสียแค่ แปด เองแต่ก็อยู่อันดับสองนะครับส่วนเกมเย้าเนี่ย อ่าส่วนเกมเยือนนี่ไม่ใช่เกมยาวนะเราต้องดูเป็นเกมเยือนนะครับเกมยาวเอาไว้เล่นวิเคราะห์กันบ้างนะเป็นเกมเยือนของเรอัลมาดริดสิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ได้ ยี่สิบสี่ ประตูเสีย สิบ นะครับมี ยี่สิบแปด แต้ม โอ้โหถือว่าเสียเยอะนะเกมเยือนเสียเสียไปถึง สิบ ลูกเลย นะครับเสียไปถึง สิบ ลูกเลย ก็ อย่างที่ผมบอกครับวันนี้ มันเป็นบอลค่อนข้างที่จะเล่นยากเรอัลมาดริดก็ ถ้าแพ้นะเนี่ยผมบอกเลยว่าโบกมือลาแชมป์ลาลิก้าแน่นอนนะครับถ้าชนะ หรือว่าเสมอได้มันก็ยังไม่แน่นะครับมันก็ยังไม่แน่ ฉะนั้นถ้าชนะนี่ไม่แน่เลยแต่ถ้าเสมอก็ยังไม่แน่แต่ถ้าแพ้นี่ผมว่าโบกมือลาแน่นอนนะครับ ส่วน ทีมผลงานที่เจอกันมา head to head ทั้งสิบนัดเนี่ยแบ่งเป็นแบบนี้ครับแบ่งเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้า ไอ้ที่ว่าแพ้ไปห้านี่ก็คือแพ้ให้กับเรอัลมาดริดเท่ากับว่าเรอัลมาดริดนี่ชนะบาร์ซ่าในสิบนัดนี่ห้านัด นะถือว่าชนะได้กว่าได้เยอะกว่านะได้เยอะกว่าบาร์ซ่านะเพราะบาร์ซ่าชนะได้แค่สี่ แล้วก็แบ่งเป็นเสมออีกหนึ่งส่วนอีกห้านัดที่บาร์ซ่าแพ้นี่ก็คือแพ้ให้กับ เรอัลมาดริดนะครับ ก็สูสีแหละต่างคนต่างแค่นัดเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะถ้าเอาเทียบเทียบกันจริงๆอ่ะหลังๆของเรอัลมาดริดที่เจอกันมากับบาร์ซ่าเนี่ย เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านัดหลังสุด เรอัลมาดริดยังไม่ชนะ เลยอ่ะชนะแค่หนึ่งขออภัยครับ ห้านัดหลังสุดชนะได้แค่หนึ่งแต่เป็นบาร์ซ่าชนะไปสี่ นะช่วงหลังๆแต่ปีสองพันยี่สิบสองมานะ ยี่สิบสองมา มาดริดชนะได้แค่ หนึ่งนัด ในห้านัดถือว่าใช้ได้นะสำหรับบาร์เซโลนาไม่ว่าจะไปเยือนหรือ เล่นเกมเย้าก็ตามนะครับ ส่วนผลงานโดยรวม ของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาสิบนัดหลังสุดแบ่งเป็นชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ สำหรับบาร์เซโลนาแพ้แค่สอง สองเกมหลังสุดก็ชนะบาเลนเซียหนึ่งลูกแล้วก็แอตเลติกบิลเบาหนึ่งลูกนะก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ไม่ได้ยิงเยอะนะไม่ได้ยิงเยอะยิงแค่หนึ่งลูกแต่ก็ทำแต้มได้ ส่วนเรอัลมาดริดนะทีมเยือนสิบนัดแบ่งเป็นชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งอัตราชนะที่เจ็ดสิบเท่ากันเลยนะครับ สองเกมหลังสุด ชนะเอสปันยอน สามหนึ่ง แล้วก็ชนะลิเวอร์พูลเกม UCL นะครับหนึ่งลูกก็ถือว่าได้ดีแต่ส่วน การเปรียบเทียบสกอร์ต่อเกมเนี่ย ของ บาร์เซโลนา สิบนัดหลังสุดยิงได้สิบสี่ประตูเสียหก ผลต่างเป็นแปดเท่านั้นเองนะแต่เกมหนึ่งเนี่ยบาร์เซโลนาจะยิงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกมก็ถือว่ายังยิงได้น้อยปีนี้สำหรับบาร์ซ่าแต่ก็คือครองแต้มหรือว่าครองอันดับหนึ่งของตารางของลาลิก้าไว้ได้ ส่วนมาดริดเนี่ยยิงไปยี่สิบห้าประตูนะ เสียเก้า ผลต่างสิบหกเฉลี่ยการยิงของมาดริดนี้ก็ สองจุดห้า ลูกต่อเกมเลยก็ถือว่าใช้ได้นะครับโดยรวมนะถือว่าใช้ได้เลย ทีนี้เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของเรทราคากันนะครับเอลกาซิโก้ต้องบอกว่ามันเป็นเกมค่อนข้างที่จะเดือดมันในตำนาน มีมานานนะครับศึกนี้ ถ้าคนชอบดูบอลสเปนนี่จะรู้ว่า คู่นี้มันแน่ๆนะครับ ทีนี้ราคาก็คงจะเป็นบาร์ซ่าแหละนะต่อ ก็คงจะเป็นเจ้าบ้านนะครับที่เปิดมาราคาปอเนี่ยเพราะทุกเจ้าให้มาเป็นปอหมดเลยนะครับ ปอแต่ว่าน้ำเนี่ยไหลมาแปลกๆนะครับไหลมาแปลกๆจริงๆมันวัดกันแบบแดนกลางวัดกองหลัง ส่วนกองหน้านี่ผม ว่าวัดกันไม่ได้เพราะว่ากองหน้าต่างคนต่างคมนะครับ ต่างทีมต่างคม ทั้งหมดเลย ถ้าให้ผมเลือกให้กับสายนักลงทุนวันนี้ผม ผมยังมองไปที่บาร์ซ่านะ ผมมองไปที่บาร์ซ่าเพราะว่า ได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็ นักเตะที่ไม่ได้ไม่ได้กรำศึกหนักเหมือน เหมือนเรอัลมาดริดต้องพูดคำนี้ดีกว่าเพราะว่าบาร์เซโลนาตกรอบทุกอย่างถูกไหมตกยูโรป้าตก UCL แต่ว่าก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดยัง ไปเล่นกับลิเวอร์พูลศึก UCL กลางสัปดาห์มา ผมเลยมองว่าความเหนื่อยล้าความฟิตอะไรเนี่ยบาร์เซโลนายังอยู่เหนือเหนือกว่านิดๆคือได้พักเต็มที่อ่ะพูดง่ายๆผมก็เลยคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะนะครับ บาร์ซ่าน่าจะนะอาจจะไม่ได้สูง สำหรับคนเล่นสกอร์ต่ำเนี่ยผมว่าแน่น่าน่าจับนะน่าจับน่าทำตังค์ได้เหมือนกันนะถ้าเล่นสกอร์ต่ำไม่น่าสูงน่าจะจบ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์แหละประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้ คิดว่าน่าจะไม่ได้เละขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ยิงกันสูงขนาดนั้นนะ เพราะผมมองแล้วว่า ช่วงสี่ สาม สี่ ห้านัดหลังนี่ <coughs> มันไม่เหมือนสมัยตอนปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ช่วงนั้นคือเอลกาซิโกยิงกันนี่สี่เม็ดขึ้นนะครับแต่ว่าสองเกมหลังนี่ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับสองเกมหลังบอลลีก ผมว่าสกอร์ต่ำน่าเล่นมากกว่าสกอร์สูงนะครับเพราะว่าวันนี้น่าจะรัดกุมพอสมควรสำหรับบาร์เซโลนา ยังไงก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับบาร์ซ่าเพื่อที่จะดึงตัวเองขึ้นมาเป็นแชมป์ลาลิก้าให้ได้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับวันนี้ถ้าเรอัลมาดริดแพ้โบกมือลาแชมป์ลาลิก้าแน่นอนนะครับ โอเคฟันธงไปที่บาร์เซโลนาแล้วกันคู่แรกของเอลกาซิโก้นะครับคู่ที่สอง ก็ อ่าอินเตอร์มิลานเจอกับยูเวนตุสอันนี้ก็เป็น บิ๊กแมตช์ของเซเรียอาเลยก็ว่าได้ นะครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมาดูตารางคะแนนเย้าเยือนนะครับของอินเตอร์เนี่ยยิงเตะไปยี่สิบหกนัดชนะสิบหกเสมอสองแพ้แปดได้สิบเจ็ดประตูเสียสามสิบลูก อยู่อันดับสองของลีกนะครับ ส่วนเกมเย้าหมายถึงว่าเกมในบ้านนะครับเตะสิบสามเกมชนะสิบเอ็ดเสมอศูนย์แพ้สองได้ยี่สิบเจ็ดประตูเสียหก โอ้โหก็ถือว่าดีนะ สิบสามชนะ สิบเอ็ดแพ้สอง แล้วก็เสียแค่หกประตูเองถือว่าใช้ได้นะในบ้านเล่นดี ถ้าเป็นของยูเวนตุส ยี่สิบหกนัดเช่นกันครับชนะสิบหกเสมอห้าแพ้ห้าได้สี่สิบสี่เสียยี่สิบสองอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนน ส่วนเกมเยือนสิบสองนัดของยูเวนตุสชนะหกเสมอสองแพ้สี่ได้สิบเอ็ดประตูเสียสิบนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ดีนะสำหรับเกมเยือนของ อ่ายูเวนตุสนะครับ ที่ทำไมทุกคนอาจจะงงนะครับว่ายูเวนตุสชนะตั้งสิบหก ทำไมอยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับ ก็มันมีทุจริตทางการเงินนะครับก็เลยทำให้ยูเวนตุสโดนตัดแต้มไปสิบห้าแต้มทำให้ตกไปอยู่ประมาณอันดับสิบเอ็ด สิบสองครับเพิ่งจะไล่ไล่ตุไล่ดันตัวเองขึ้นมา ถ้าเรานับจริงๆห้าสิบสามแต้มไม่ได้อยู่อันดับ เจ็ดแน่นอนเพราะว่าแต้มของ อ่า แต้มของไอ ของอินเตอร์มิลานยังห้าสิบอยู่เห็นไหมยังห้าสิบยังอยู่อันดับสองแล้วถ้าปกติถ้าไม่โดนตัดแต้มอะไรเลยเนี่ยห้าสิบสามนี่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะงงในคลิปนะผมขออธิบายก่อนว่ามันเกิดการทุจริตทางการเงินของระบบบอร์ดบริหาร ทางฟีฟ่าเนี่ยก็เลยตัดแต้มของยูเวนตุสสิบห้าแต้มทิ้งไปนะครับสิบห้าแต้มนะย้ำว่าสิบห้าแต้ม ก็ทำให้ทีมเนี่ยตกลงไปอยู่อันดับกลางตารางนะครับ ทีนี้ในเรื่องของฟอร์มเนี่ย ที่เคยเจอกันมาสิบนัดทั้งคู่ชนะแบบนี้ครับ อินเตอร์เคยชนะสองเสมอสี่แพ้สี่ก็คือว่าสี่ที่แพ้นี่เป็นของ ยูเวนตุสนะครับที่สามารถชนะอินเตอร์ได้ สี่เสมอสองชนะก็คือเท่ากับว่าสิบนัดเนี่ยอินเตอร์เคยชนะยูเวนตุสได้แค่สองนัดเท่านั้นเอง แพ้ทางพอสมควรนะครับ ส่วน ผลการแข่งขันโดยรวมของเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานสิบนัดแบ่งเป็นชนะหกเสมอสองแพ้สองครับสองเกมหลังสุดเสมอปอร์โต้ UCL แล้วก็เข้ารอบนะครับเพราะว่าเลกแรกในชนะมา แล้วก็ไปแพ้กับสเปเซีย สองหนึ่ง ซึ่งสองเกมหลังพูดได้เลยว่ายังไม่มีแต้ม นะครับยังไม่มีแต้ม ก็ถือว่าไม่ค่อยดีส่วนยูเวนตุสนะครับสิบนัดหลังสุดแบ่งเป็นชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งต้องบอกว่าฟอร์มนี่ค่อนโคตรจะจัดๆเลยนะครับช่วงนี้ นะจะว่า จะว่าฟอร์มแกไม่ดีก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับผมว่า โอ้ก็น่าน่าน่าสนใจอยู่นะคู่นี้ยูเวนตุสก็เอาอยู่นะครับเพราะว่านัดล่าสุดที่เจอกับไฟบวกเนี่ย ผมก็ให้ยูเวนตุสไปนะกินเต็มนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ให้ยูเวนตุสอีกบอลลีกที่เจอกับซามโดเรียนี่ก็ สี่สอง ครับกินเต็มอีก ก็ทำเงินส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ยูเวนตุสช่วงหลังๆนี่ทำเงินให้กับสายนักลงทุนทุกคนเลยนะที่ที่แอบแทงยูเวนตุสนะครับ เพราะว่ายิงขาดตลอดเลยซะส่วนใหญ่นะยิงขาดราคาต่อ ก็มาดู ผล สกอร์กันบ้างในสิบนัดนะครับอินเตอร์นี่ค่อนข้างที่จะผลิตสกอร์ได้น้อยนะสิบเอ็ดประตูในสิบนัดเฉลี่ยแล้วน่าจะตกแค่หนึ่งนัดต่อหนึ่งลูก ส่วนของยูเวนตุสยิงไปยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดในสิบนัดนี่ก็ตก สองจุดหนึ่ง ลูกนะต่อเกมถือว่าใช้ได้พอสมควร คมเลยนะครับ ดูซานบาราโฮวิดบ้างเอ่ยอะไรเลยนะหลายตัวคิวดีมาลงมาเรียนะมีหมดวันนี้น่าจะลงชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ แล้วศึกนี้ก็ส่วนใหญ่จะมันนะศึกอินเตอร์เจอกับยูเวนตุสเนี่ย เป็นบอลค่อนข้างที่จะ เป็นบอล pressing ครับวัดกันแดนหน้าอย่างเดียว นะผมว่า น่าสนใจน่าดูคู่นี้เตะตอนเวลาตีสองสี่ห้าเสียอย่างเดียวเตะดึกไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ ให้ผมดูเรทราคาแล้วก็คงจะเป็นอินเตอร์ต่อครับเจ้าบ้านมา คู่นี้ผมยัง จะว่าให้เลือกผมก็ยังมองไปที่ ทัพม้าลายนะ ยูเวนตุสผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะหรือไม่ก็เสมอ นะครับมีโอกาสชนะหรือไม่ก็เสมอ แต่ถามว่ามีโอกาสแพ้ไหมมีเหมือนกันนะครับแต่ผมยังมองว่า ยูเวนตุสน่าจะเอากว่าเพราะว่าอันดับแต้มต่างๆตารางทุกอย่างมันต้องมันต้องขึ้น top four ให้ได้อะเพราะว่าโควต้า top four นี่ก็ สำคัญสำหรับยูเวนตุสเพื่อจะไปเล่น UCL ใน ซีซั่นหน้าด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้ยูเวนตุสน่าจะสู้จนสุดแล้วถ้าเกิดว่าไม่ชนะก็แค่เสมอแต่เสมอแล้วเราก็กินแฮนดิแคปเพราะแฮนดิแคปมันอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นสายลงทุนผมมองไปที่ยูเวนตุสนะครับ คู่ที่สามคู่นี้ ก็อืม เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันค่อนข้างที่จะว่าบิ๊กแมตช์ไหมก็ไม่เชิง จะว่าทีมใหญ่หรือทีมเล็กไหมก็ไม่เล็กนะอยู่ระดับกลางๆดีกว่า เป็นคู่ของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่เจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก วันนี้เสือใต้เปิดราคามาที่หนึ่งลูกแปลกๆชอบกลนะผมว่า แต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าบาอ่าเพราะว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นช่วงหลังนี่ก็ฟอร์มดีนะฟอร์มดี ส่วนบาเยิร์นก็ฟอร์มดีเหมือนกันแต่ก็ต่อแปลกเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ รายละเอียดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อนนะครับยี่สิบสี่นัดในลีกชนะสิบเสมอสี่แพ้สิบได้สี่สิบสามประตูเสียสามสิบเก้าอยู่อันดับเก้านะครับ ส่วนเกมเย้าหมายถึงในบ้านสิบสองนัดหลังสุดนะชนะห้าเสมอสองแพ้ห้า ได้ยี่สิบห้าลูกเสียสิบเจ็ดประตู ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเตะยี่สิบสี่เหมือนกันครับ มีสิบห้าชนะเจ็ดเสมอสองแพ้แล้วก็ได้เจ็ดสิบเอ็ดประตูเสียยี่สิบห้า อยู่อันดับสองของตาราง เกมเยือนหลังสุด อ่า สิบสองนัด ของบาเยิร์นมิวนิกชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สองได้สามสิบสองประตูเสียสิบสี่ลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตารางคะแนนพลิกผันนะเพราะว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนนี้ชนะ ไปขาดเลยนะครับสำหรับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ผันตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งตารางชั่วคราวอยู่เพราะว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ยังไม่ยังไม่ได้แต้มขาดเหมือนทุกๆปีนะครับ นะไม่ได้แต้มขาดเหมือนทุกๆปีปีนี้ยังเฉือนกันอยู่ระหว่างดอร์ทมุนด์แล้วก็ อ่าบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละนะเสือเหลืองกับเสือใต้แล้วก็มีอาร์เบไลซิกเข้ามาอีกแต่ว่าอาร์เบไลซิกนี่ ผมว่าเมื่อคืนก็เสียหายพอสมควรแล้วแหละนะครับเพราะว่าแพ้ให้กับทีมอย่างโบคุมไป ซึ่งแบบ โหก็งงๆอยู่เหมือนกันนะว่าแพ้ได้ยังไงนะครับ <coughs> อันนี้ก็ สายนักลงทุนก็คงจะเจ็บกันเยอะเหมือนกันครับสำหรับไลซิกเมื่อคืน วันนี้ผมเลยมองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเอามากกว่า มากกว่านะครับแต่ว่าราคามันเปิดมาแปลกๆชอบกลอยู่นะ อย่างสมมุติว่าสิบนัดหลังสุดของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สาม สองเกมหลังสุด สามเกมหลังสุดนี่ก็ฟอร์มดีชนะก็เข้าใจได้นะที่ราคาจะเปิดมาแบบนี้ แต่บาเยิร์นมิวนิกก็ดีเหมือนกันครับสิบนัดหลังสุดชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้แค่นัดเดียวเองนะครับแพ้แค่หนึ่งนัดสามติสามสี่เกมหลังนี่ก็ชนะขาดหมดเหมือนกัน นะ ล่าสุดก็ตบเอาบวกไป ห้าสาม ตบปารีสบอล UCL สองศูนย์ ก็ถือว่าดีนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับเฉลี่ยการยิงประตูของ บาเยิร์นมิวนิกนี่ สองจุดเจ็ด ประตูต่อเกมนะครับส่วนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่ สองจุดสอง ประตูต่อเกมก็ถือว่าใช้ได้นะครับต่างคนต่างคมแหละวัดกันที่กองหลังนะ แต่วันนี้ราคาที่เปิดมาแปลกสุดก็คือของเบ็ดที่เปิดมาแค่ครึ่งครบลูกก่อนแล้วก็ไหลมาหนึ่งลูก แต่ผมมองแบบนี้นะ ราคามันอาจแค่เปิดไงแต่ถ้ามันไหลอ่ะ ถ้าให้เลือกสายนักลงทุนนะครับผมมอง จะให้ลองบาเยิร์นชั่วโมงนี้ผมก็ยังไม่กล้านะครับ เพราะว่า head to head เนี่ยมันมันมันค่อนข้างที่จะบ่งบอกได้เลยว่าบาเยิร์นมาเยือนก็ไม่เคยว่าจะยิงไม่ได้นะเนี่ยทุกคนเห็นไหมนัดมาเยือนนัดเนี่ยของบาเยิร์นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะยิงเลเวอร์คูเซ่นไป ห้าหนึ่ง นะครับบอลลีกนะ แล้วก็นัดล่าสุดที่ไปเล่นของบ้านบาเยิร์นมิวนิกมาปีนี้ปียี่สิบสองนี่เลยล่าสุดเนี่ย ยิงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป สี่ศูนย์ นะครับ ผมก็เลยคิดว่าต่อให้ฟอร์มมันดีขนาดไหนแต่ แต่ ความความความเป็นมืออาชีพความเป็น world class ของนักเตะไหมมันอาจจะมันอาจจะมองกันตรงนี้ดีกว่านะ ถามว่าฟอร์มดีไหมดี มันก็ดีทั้งคู่อะฟอร์มมันดีทั้งคู่แต่ บาเยิร์นมิวนิกมันจะได้เปรียบในเรื่องของ สภาวะนักเตะพวกระดับนักเตะมันดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แพงกว่าค่าตัวดีกว่าเล่นดีกว่า ก็เลยคิดว่าถ้ามันไหลไปเป็นลูกควบเนี่ยไปเลยครับบาเยิร์นมิวนิกยังไงมีแน่ สองศูนย์ นะ แต่ถ้ามันอยู่ราคาหนึ่งเนี่ยผมก็จะเลือกกัดฟันไปที่บาเยิร์นมิวนิก ถ้าไม่กินก็น่าจะยก อาจจะจบ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ไหมถ้ายิงกันไม่ได้จริงนะครับ ประมาณนี้ก็ยังยกอยู่ แต่ถ้าให้เลือก ไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชั่วโมงนี้ก็ยังไม่กล้านะครับยังไม่กล้าก็วางไว้ที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วกันนะครับสำหรับคู่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันคืนนี้นะครับส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นบอล เอฟ เอ ครับไม่ใช่บอลลีกนะแต่ก็เป็นคู่ที่คนน่าจะสนใจกันเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าวันนี้เตะที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลม นะ บอลคู่นี้เนี่ยซิตี้เนี่ยเข้าไปรอรอบรองชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเมื่อคืนยิงเบิร์นลี่ไป หกศูนย์ แล้วที่สำคัญไอ้ปีศาจฮาแลนด์เนี่ยยิงไปสามลูกนะครับเมื่อคืน บอกเลยว่าหมอนี่ จอมมารบูของจริงนะครับ ยิงหนึ่งลูกไม่เป็นครับต้องยิงทีละสามนะครับ ถือว่าโหดมากพอสมควรสำหรับเออร์ลิงเบลฮาลันนะครับ ส่วนของแมนยู ที่เคยเจอกันมากับฟูลแลมสิบนัดเนี่ยแบ่งเป็นแบบนี้ครับชนะแปดเสมอสองแพ้ศูนย์เท่ากับว่าแมนยูไม่เคยแพ้ให้กับฟูลแลมเลยนะในสิบเกมหลังสุด ที่เจอกันมาทุกรายการนะครับ ไม่เคยแพ้ให้กับฟูลแลมเลยแค่เสมอสองแล้วก็ที่เหลือแมนยูชนะไปถึงแปดเลย ก็เท่ากับว่าบอลนี่ค่อนข้างที่จะ แพ้ทางแพ้ทางแมนยูมาก นะครับสำหรับฟูลแลมแล้วอีกอย่างนะผมจะบอกเลยว่าแมนยูตอนนี้ฟอร์มจัดสิบนัดหลังสุดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้แค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับส่วนฟูลแลมสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สาม แล้วก็นัดล่าสุดผมดูฟูลแลมนะผมบอกเลยว่าโอ้โหบอลแบบเนี้ยไม่ ไม่ไม่น่าขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกเลยนะครับสู้ไม่ได้เลยนะเจอกับอาร์เซนอล วันนั้นผมนั่งดู outclass เลยแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะ outclass อีกเหมือนกันเจอกับแมนยูผมว่าไม่น่าพลาด เฉลี่ยการยิงประตูของแมนยูเนี่ยหนึ่งเกมมีสองลูกนะครับส่วนของฟูลแลมมีแค่ หนึ่งจุดสอง ประตูเท่านั้นเอง ผมว่าวันนี้ไม่ต้องคิดมากครับวางไปเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่าน่าจะ เม็ดหนึ่งน่าจะมาเร็วนะน่าจะมาตั้งแต่นาทีสามสิบ สี่สิบแหละ ส่วนเม็ดสองนี่ถ้าไม่ยิงครึ่งแรกเลยก็น่าจะเป็นครึ่งหลังผมว่าน่าจะมี ไม่ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ นะครับวันนี้ผมว่าน่าจะได้ส่วนถามว่าฟูลแลมยิงคืนได้ไหมโอกาสน้อยมากครับที่จะยิงแมนยูได้ ถึงวันนี้ไม่มีคาเซมิโร่ก็ตามนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ได้เสียหายอะไรมากสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดี๋ยวผมขอดูตัวแป๊บหนึ่งนะผมมีแอปที่อยู่ในโทรศัพท์ อย่างที่ผมบอกครับแมนยูช่วงนี้ต้องเอาทุกถ้วยด้วยนะครับเพราะว่า เทนฮากแกมาแกก็ต้องการถ้วยเพิ่ม อย่างอย่างวันอย่างถ้วยถ้วยแรกที่แกได้ไปก็ เอฟ เอ ครับ นะ เอ้ยไม่ใช่ เอฟ เอ ครับขออภัยถ้วยคาราบาวถ้วยลีกครับนะครับอันนี้เป็นถ้วย เอฟ เอ ครับโอเค เอฟ เอ ครับนี่แกก็ต้องเอานะครับเพราะว่าลีกเนี่ยถามว่าลุ้นได้ไหม ก็ลุ้นได้แต่ว่ายากแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันก็มีซิตี้อีกไหนจะอาร์เซนอลอีกนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ถ้าวัดกันจริงๆผมว่าน่าจะไปวัดกันที่ซัมเมอร์หน้าดีกว่า ในบอลลีกนะครับ แต่แมนยูช่วงนี้กลับมาดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นรูปเกมทุกอย่างแน่นหมด วันนี้นักตัวเจ็บของแมนยูมีแค่ กลานาโช มาซิยาวแอนโทนีเอริกเซนแล้วก็ดอนนี่วานเดอร์เบกนะครับอันนี้ลงไม่ได้ ทั้งหมดเลยบาดเจ็บนะที่เหลือลงได้หมดเลยแต่ผมว่า ถ้าไม่มีคาเซมิโร่โดนแบนใช่ไหม ก็อาจจะใช้เฟดยืนคู่กับเม็กโทมิเน่ไหม นะแดนกลาง แล้วก็ใช้มาร์ติเนสเล่นแบ็ค เหมือนเดิมเล่นเซนเตอร์เหมือนเดิมนะครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้สายนักลงทุนถ้าจะให้ไปฟูลแลมผมบอกเลยไม่กล้านะครับ ตัวผมเองผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากวันนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเน้นที่สุดของวันนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากสายนักลงทุนไว้ใครที่มีเวลาอย่าลืมขอกลับไปฟังจนจบแต่เริ่มต้นนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีเวลาก็มาดูช่วงท้ายก็ได้เพราะผมจะสรุปไว้ช่วงท้ายว่าเอาคู่ไหนบ้างวันนี้สรุปมีทั้งหมดสี่คู่นะครับ สี่คู่ผมคู่แรกคือบาร์เซโลนาศึกเอลกลาซิโกเจอกับเรอัลมาดริดอันนี้ผมวางไปที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับคู่ที่สองอินเตอร์มิลานเจอกับยูเวนตุสอันนี้ผมวางไปที่ยูเวนตุสนะครับมาเยือน คู่ที่สามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับบาเยิร์นมิวนิกผมวางไปที่กัดฟันเลยนะไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่ที่สี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลมบอล เอฟ เอ ครับอันนี้ผมวางไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมคิดว่าไม่น่าพลาดสี่คู่นี้ น่าจะทำเงินแน่ๆสำหรับสายนักลงทุนนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วจนจบแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากติดตามผมเป็นการส่วนตัวหรือว่าอยากเข้ากลุ่มทัศนคติฟุตบอลกับผมเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะเพราะว่าในกลุ่มที่ผมพาคุณเข้าเนี่ยมันเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะแจกตัวเน้นทุกวันเลยนะทำเงินให้กับสายนักลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามอย่าลืมเลยลิงก์ด้านล่างหรือจะแอด ไลน์ด้าน ซ้ายบนก็ได้ที่เขียนว่า แอท ซี เอช อี แปดแปด มีแอดด้านหน้านะครับสำหรับวันนี้เวลาผมหมดลงแล้วครับเดี๋ยวเจอกันในสรุปผลวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ